เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม FC และท่านผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้ก็อากาศดีหน่อยครับผม ไม่ร้อนเกินไปครึมๆอีกแล้วครับผม FC และท่านผู้ชมสุขหมู่สุขคน จะลองดูสิครับแปลงนี้จะได้กี่ตันครับผม มาดูกันครับผมเอาให้จบไปเลยลูกเพ่ ครับ คันของลุงก็เก็บขอบไปครับผม เริ่มเก็บขอบแล้วครับผม FC นาข้างๆก็เพิ่งหว่านไปครับผมได้อาทิตย์กว่าครับผม FC แต่ของลุงนี่ก็พักอีกอาทิตย์หนึ่งแกก็เผาถามแกแล้วแกว่าแกจะเผาตอฟาง แล้วก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ปั่นเลยครับผม แกก็จะลงกข85เข้าหนักครับผม ว่ามันได้ราคาดีครับผม โอ้ยลุงสะเทือน เอาสะเทือนเลยลุง ใจเย็นลูกเพ่ อะไรเข้าไปติดครับผม อะไรเนาะ ลุงแกเช็คก่อน ใช่ไอ้ถุงพลาสติกมั้ง อ๋อดินมันไปติดตรงมุม ลุงแกเอาออกก่อน เป็นดินเหนียวครับผม FC เหนียวดินเหนียวดำ มันเหนียวจริงครับผม เกี่ยวไปติดไปครับผมติดดินเหนียว กลัวฝนจะตกได้ครับผม FC จริงๆครับอบเอาอ้าวแง่ผมกลัวฝนจะตกนะครับ เร่งรีบให้ก่อนฝนจะตกครับผม FC ฝนตกมายุ่งเลยครับผมเกี่ยวใกล้จะเสร็จแล้วครับผม เกี่ยวนี้ฝนก่อนครับผม อากาศเมืองไทยเดี๋ยวนี้3 ฤดูในวันเดียวครับผม FC อากาศมันเปลี่ยนไป แต่ผมยังเหมือนเดิมครับผมยังไม่เปลี่ยนครับคนหน้าหนวดยังเหมือนเดิม ถึงอากาศจะเปลี่ยนแต่ผมไม่เปลี่ยนครับผม คนหน้าหนวดพูดไม่เก่ง ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมที่น้ำโออิชิครับผม <laughs> ไปแล้วครับของลุงเก็บขอบไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บตรงกลางครับผม เอาให้มันห้อยตะลุ่มไปเลยลูกเพ่ คัน10 ล้อได้คันหนึ่งไปแล้วครับเอาไปขายลงสีแล้วครับผม FC นี่ไอ้6 ล้อเล็กครับผม6 ล้อเล็กไปขายแล้วเที่ยวหนึ่งครับผม ฝั่งนู้นก็10 ตันกับ14 ถังครับผม FC สงสัยลุงเขาเจอหนูแล้วครับโอ้หนูไปแล้วดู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  ดูเร็วเร็ว โอ้ดูไปแล้วหนู รอก่อนครับ ไอ้วัยรุ่นตีหนูมาแล้วครับผม4 คูณ 100วิ่งมาอย่างไกลแล้วครับผม FC เร็วเร็วเร็วลูกพี่มันลงไปโน่นแล้วไปแล้วโน่น <laughs> อยู่ในดาวแล้วตัดเลย วิ่งกลับมาแล้วเร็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 วมาแล้วเร็ว เร็วเร็วลูกพี่มาแล้วเร็วตีเลยจัดเลยลูกพี่ เฮ้ย มาแล้วเร็ว เจอไหม พวกนี่ เรียบร้อย เนี่ยครับ อาหารอย่างดีครับผม ครับ โอ้ลุงเขาตีหนูเมื่อกี้ได้เป็น10ตัวเลยครับ FC หนูทองขาวครับผม เยอะๆครับหนูทองขาว มาแล้วครับประชันกันแล้วครับผม FC ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม แรงจัดแรงจริงครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม FC ถ้า ตีหนูมันก็พอได้กินอยู่ครับผม หนูทองขาว เยอะอยู่ครับ เป็นสิบสิบตัวเลยครับ FC หนูพุกไม่มีแล้วแล้วแต่หนูทองขาว ของลุงแกก็ไปเรื่อยๆนะครับผม นิ่มๆครับผมเกี่ยวนิ่มๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าชาวนาเขาชอบ ประมาณนี้ครับผม FC เจ้าของนาชอบครับผมเกี่ยวไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบ เกี่ยวดันอย่างเดียวมันเข้ามันออกตามมันนี้เยอะครับผม ครับ3 คันใกล้จะสำเร็จแล้วครับผม FC เต็มอุ้มแล้วครับผม ดูเดี๋ยวมีหนูหรือเปล่าครับผม FC มาตีกันเลยครับผมวัยรุ่นตีหนู ไป ขายข้าวแล้วครับ ต่อครับ2018ใกล้จะเสร็จแล้วครับแปลงนี้ครับผม FC แปลงนี้ก็ได้1 คันรถ10 ล้อใหญ่เลยครับ แล้วก็ กับอีกคันเล็ก ไม่รู้กี่ตันครับผม แต่ก็ได้เยอะอยู่ครับผม น่าจะไปเกี่ยวต่อ ก็เหลือของลุงนู่นแหละครับผม FC ก็คลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ อนุแซมไซสุหมูสุคนและแม่เอาบองพวงกรุบกรุบเนี่ยเด้อบาสกดไลค์กดแชร์ออกมาลาเด้อ ขอบคุณครับ